อร่อย พวกคุณเคยกินแบบนี้ไหม ต้มแซ่บ ดูดิ เข้มข้น ซดแล้วอร่อย ใครบ้างเคยกิน นี่เห็นไหม พริกเยอะมากเลย 60 บาท มีข้าวเหนียว อร่อย ชื่นใจ โอ้ย นอนนอนนอนดูดิ แซ่บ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 ดูดิ ฉ่ำเลย โอ้ย ตับหมู ไม่ใช่ตับนี่ว่าปอด ข้าวเหนียวถุงหนึ่ง 60 บาท คุ้มไหม อันนี้กินไปเยอะแล้วนะเนี่ย 60 บาท กินไปเยอะแล้ว มันน่าจะคุ้มอยู่หรอก อร่อยด้วย เยอะด้วย ไม่ต้องไปทำเองหรอก 60 บาทกินได้ทั้งบ้าน กินได้เลยนะ ห้าคนเนี่ย กินไปเยอะแล้ว